สวัสดีครับ เคยมีคนดูหนังในสมัยก่อนไหมครับว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์บีบบังคับไม่พอใจอะไรนะครับ ตัวละครก็จะบอกว่าอยากจะกลั้นใจให้ตายไปเลยนะครับ มันทำได้จริงแค่ไหนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งซึ่งผมสงสัยในตอนเด็กๆเหมือนกัน แต่พอเรามาเรียนหมอโดยเฉพาะเรื่องโรคปอดเนี่ยก็เลยได้เข้าใจว่าเออมันมีเหตุผลอะไรยังไงบ้าง ก็จะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะแนะนำโรคโรคหนึ่งซึ่ง เจอในเด็กนะฮะหรือว่าคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองก็อาจจะเคยเจอเคยได้ยินคำคำนี้มาบ้างคำคำนี้ก็คือคำว่า breath holding spell นะครับ ก็เด็กเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับในช่วงอายุประมาณสักหกเดือนถึงหกปีเวลาที่เขาไม่พอใจโกรธนะครับหรือผิดหวังอะไรมากๆนะครับหรือว่าเขามีการเจ็บปวดนะครับก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองหรือที่เรียกว่า reflex โดยอัตโนมัตินะครับเด็กเนี่ยก็จะกลั้นหายใจนะครับกลั้นจนตัวเขียวหรือเด็กบางคนก็หมดสติไปเลยนะครับแล้วพ่อแม่ก็จะกังวลว่าจะเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมจะเป็นอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาซึ่งเราเจอได้ในเด็กบางคนแล้วก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรแต่อย่างใดนะครับมันหายได้เองถ้าเกิดว่าปล่อยเวลานานๆไปเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยเขากลั้นหายใจพอเขาหมดสติเดี๋ยวเขาก็จะคืนสติมาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีปัญหาต่อทางด้านสมองของเด็กที่เป็นโรคนี้ด้วยนะครับถ้าผ่านไปประมาณสักเด็กหกขวบขึ้นไปใน ห้าหก ขวบขึ้นไปอาการพวกนี้ก็จะหายไปเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรักษานะครับแต่เราต้องไปพยายามดูว่าเอ๊ะเด็กเขามีอะไรที่เขาไม่พอใจเขาโกรธเขาอะไรไหมจะต้องไปหาทางแก้ไขตรงนั้นซะมากกว่านะครับ แต่ทีนี้ถ้าในกรณีที่พบน้อยมากๆในเด็กที่มี breath holding spell หรือเด็กกลั้นหายใจโดยที่มีตัวกระตุ้นนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการเกิดหัวใจที่มันหยุดเต้นไปหรือบางคนก็อาจจะมีการชักหรืออะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งเด็กเหล่านี้เนี่ยมักจะมี ปัญหาทางด้านร่างกายบางอย่างอยู่นะครับซึ่งตรงนั้นต้องไปตรวจนะครับ ประการหนึ่งซึ่งผมอยากจะชี้ให้พ่อแม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะครับคือเวลาที่เด็กเขากลั้นหายใจนานๆบางคนจะรู้สึกเหมือนมีอาการคล้ายชักนะครับก็มีการกระตุกอยู่พักหนึ่งแล้วก็จะหายไปเองพวกนี้ไม่อันตรายนะครับมันหายของมันได้แล้วมันก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงระยะยาวแต่อย่างใดนะครับหายเองได้นะ อ่ะทีนี้เราผ่านจากเรื่องเด็กมาเรื่องผู้ใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยเวลาที่เรากลั้นหายใจนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายเรามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับคนเราเนี่ยนะครับ มีความอยากจะหายใจเข้าไปเมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันสูงขึ้นจนถึงระดับวิกฤตนะครับ ไม่ค่อยใช่ปัญหาทางด้านของออกซิเจนนะครับเวลาคนเรากลั้นหายใจออกซิเจนมันจะตกแต่คาร์บอนไดออกไซด์มันจะขึ้นนะครับถ้าออกซิเจนตกเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสร้างแรงกดดันให้เราหายใจได้มากเท่ากับการที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันสูงขึ้นนะครับอ่าทำไมถึงพูดเช่นนั้นนะครับ ในคนที่ ไปอยู่บนภูเขาสูงๆนะครับเป็นนักวิ่งในที่สูงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยออกซิเจนของเขาตกลงจนเหลือระดับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะแต่พวกนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้ามันสูงมากๆนะครับก็มีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าคนที่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคนที่ดำน้ำอ่าพวก free free diving นะครับ free diving เนี่ยเขาจะดำน้ำโดยไม่ใช้ถังออกซิเจนนะครับ ความยากของการที่ดำน้ำโดยไม่ใช้ถังออกซิเจนเนี่ยมันไม่ใช่ออกซิเจนในร่างกายต่ำแล้วเขาจะหมดสตินะครับ มันอยู่ที่ความที่จะอยากหายใจเวลาที่เราดำลงไปในน้ำแล้วก็กลั้นหายใจนานๆนะครับ คนพวกนี้ก็จะต้องฝึกในการที่จะ กดแรงที่อยากจะหายใจเมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันหัดกันได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้หัดกันได้ง่ายๆนะฮะถ้าหัดไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มทำได้แต่ก็ยังยังไม่เก่งนะครับ ทีนี้ มาถึงคนที่ต้องการจะกลั้นใจแล้วให้เสียชีวิตไปเลยนะครับมันเกิดขึ้นแทบจะไม่ได้เลยนะครับเอางี้เลยแทบจะไม่ได้นะฮะเหตุผลเพราะว่าอะไร เราลองดูนะครับเวลาถ้าเรากลั้นหายใจนะครับสมมุติว่าเราเก่งขนาดพวกเด็กที่เป็น breath holding spell เรากลั้นไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือออกซิเจนมันตกไปเรื่อยๆนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดจะสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งออกซิเจนต่ำมากๆแต่เราอยากหายใจมากๆอยู่ดีนะครับถ้าเรา แพ้แรงในการอยากหายใจเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันสูงมากๆเราก็จะหายกลับหายใจกลับมาใหม่นะครับแล้วเราก็จะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเอาชนะแรงตรงนั้นได้ซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆในผู้ใหญ่นะครับเป็นไปได้ยากมากสุดๆเลยนะฮะแต่สมมุติว่าเอาถ้าเราสามารถเอาชนะมันได้จนกระทั่งออกซิเจนของเรามันตกลงจนถึงระดับที่สมองของเราเนี่ยมันหยุดทำงานนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะหมดสตินะครับพอเราหมดสติแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เน้นย้ำคำนี้นะครับหมดสตินะครับสติของเราเนี่ยมันเป็น conscious mind นะครับแต่ว่ามันก็จะมีกระบวนการที่ทำงานของร่างกายโดยเป็นอัตโนมัติไม่ขึ้นกับสติของเรานะครับเช่นกลไกพื้นฐานคือการเต้นของหัวใจนะครับการควบคุมความดันโลหิตการหายใจนะครับ คนเราต่อให้ไม่มีสติก็หายใจได้นะครับอ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าแรงกดความอยากหายใจจากการที่เรามีสติมันหายไปเพราะว่าเราหมดสติไปแล้ว ร่างกายของเราก็จะทำหน้าที่แทนนะครับโดยการหายใจกลับเข้ามาใหม่นะครับดังนั้นคนที่กลั้นหายใจจนกระทั่งหมดสตินั้นไม่ได้ตายนะครับ ก็จะกลับมาหายใจใหม่เพราะว่าสมองข้างในมันสั่งให้ทำงานเองนะครับโดยเราไม่ต้องเป็นจะต้องใช้สติแล้วตอนนั้นเราหมดสติเราก็ไม่สามารถไปสั่งให้มันไม่ทำงานได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่กลั้นหายใจเนี่ยจะไม่มีทางเสียชีวิตได้หรอกครับถามว่ามีข้อยกเว้นไหมมีครับ ข้อยกเว้นอะไร ข้อยกเว้นถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาทางด้านโรคหัวใจโรคลมชักหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ก่อนอยู่แล้วนะครับบางครั้งการหยุดหายใจไปโดยที่ท่านต้องการกลั้นหายใจเนี่ยมันอาจจะไปทำให้หัวใจของท่านหยุดเต้นไปด้วยนะครับแล้วแบบนั้นก็อาจจะเสียชีวิตนะฮะแต่ถ้าเป็นคนโดยทั่วๆไปเรากลั้นหายใจในโอกาสจะเสียชีวิตแบบนั้นเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญคนที่มีโรคหัวใจมีโรคปอดโรคอะไรต่างๆนานานี้นะครับแค่เขากลั้นหายใจไปได้แป๊บเดียวอ่ะเขาก็จะไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องหายใจกลับเข้ามาใหม่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คนพวกนี้จะกลั้นจนเสียชีวิตเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังก็คือคนที่จมน้ำนะครับคนที่จมน้ำนี่นะครับมีเหตุผลเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพยายามกลั้นหายใจให้นานที่สุดถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเขาอยู่ใต้น้ำเนี่ยสิ่งที่เขารู้ก็คือถ้าเมื่อไหร่เขาหายใจเข้าไปเขาจะต้องตายแน่ๆเพราะว่าน้ำมันเข้าปอดถูกไหมฮะ แต่เราจะเจอว่าคนเหล่านี้เนี่ยที่จมน้ำแล้วเสียชีวิตมันเพราะอะไรนะครับมันเพราะว่าเขาถึงจุดจุดหนึ่งที่สมองเนี่ยมันทนต่อแรงที่อยากจะหายใจเข้าไปไม่ไหวเนื่องจากว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมันสูงขึ้นแบบเต็มที่พอมันสูงขึ้นเต็มที่มันไม่ได้ละมันต้องเฮือกหายใจเอาเอาอะไรเข้าไปสักอย่างก็ได้แล้วบังเอิญก็เอาน้ำเข้าไปในปอดนะครับในคนพวกนี้เราก็จะพบว่าถ้าเอามาชันสูตรพลิกศพทีหลังเนี่ยก็จะเจอน้ำในปอดเยอะแยะเลยนะครับพวกนี้ก็แปลว่าไปเสียชีวิตหลังจากที่จมลงไปในน้ำแล้วจะแตกต่างจากคนที่เสียชีวิตตั้งแต่ก่อน จะจมน้ำนะครับเพราะถ้าเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนจะจมน้ำเนี่ยนะครับ เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะไม่มีการหายใจเมื่อลงไปในน้ำนะครับอ่าดังนั้นปอดก็จะไม่มีน้ำไม่มีโคลนไม่มีดินเศษอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าไปเสียชีวิตตอนอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะมีการเฮือกหายใจเข้าไปก็จะเจอน้ำในปอดเจอโคลนเจอดินอะไรสักอย่างในปอดได้นะครับอ่าดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่จมน้ำเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ต้องการกลั้นหายใจมากที่สุดนะครับ เราไม่เจอหรอกครับว่าที่กลั้นหายใจแล้วตายในน้ำนะครับนี่จึงเป็น เหตุผลที่ทางนิติเวชวิทยาเนี่ยเอาเรื่องของการเสียชีวิตของคนไข้นะครับมาเป็นตัวดูว่าเอ๊ะเสียชีวิตก่อนที่จะจมน้ำหรือเสียชีวิตหลังจากจมน้ำไปแล้วโดยดูว่าคนไข้มีการหายใจหรือเปล่าตอนลงไปในน้ำแล้วหลักฐานก็คือมีน้ำในปอดหรือเปล่านะครับอ่าแบบนี้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปเลยเนี่ยนะครับ เรื่องของการกลั้นหายใจจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับมีกรณีไม่กี่กรณีเท่านั้นที่เป็นไปได้ก็คือท่านมีโรคหัวใจบางอย่างสักอย่างอยู่แล้วแล้วบังเอิญกลั้นหายใจ ด้วยตัวเองนะครับแล้วเสียชีวิตแต่อันนี้ไม่นับจากกรณีที่โดน โดน คลุมถุงดำอะไรจนเสียชีวิตนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับอ่าอันนั้นเป็นคนละเรื่องกันแล้วนั้นโดนบังคับนะครับอันนั้นคือคนเราอ่าฆ่าคนทำให้เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าถ้ากลั้นใจด้วยตัวเองเนี่ยจนเสียชีวิตเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็อยากจะเน้นย้ำในกรณีของ breath holding spell ในเด็กนะครับว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่อันตรายแต่มันดูน่ากลัวเท่านั้นนะครับปล่อยไว้เฉยๆเด็กก็หายเองได้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อพัฒนาการทางสมองหรือหัวใจหรืออะไรก็ตามของเด็กนะครับแต่ถ้าเขาเป็นบ่อยๆเนี่ยควรจะเอาไปปรึกษาหมอเด็กดูด้วยนะครับว่ามันมีอะไรอย่างอื่นไหมนะฮะที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขที่ทำให้เด็กเขาหงุดหงิดเขามีปฏิกิริยาตอบสนองที่ผิดปกติไปนะครับหรือว่าถ้าเด็กเขามีการชักที่มันต่อเนื่องนานๆเลยนะครับหรือมี อะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกไม่ปกตินอกเหนือจากการหายใจพวกนี้หรือว่าเด็กเขาคืนสติมาแล้วแต่เขาไม่ปกติแบบนี้ควรจะต้องเอาไปปรึกษาแพทย์นะครับ โอเควันนี้ก็มาเล่าเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ